เห็นไหม
Oh my gosh. How did you know it was Father's Day in America? It's Father's Day.
I saw
Thank you for Father's
on the Facebook
Oh,
Happy Father Day Teacher Roger
thank you, thank you, thank you. Happy Father's Day. Thank you. Mm, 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 mm.
Father Day มื้อนี้ซื้อเค้กมา ซุก
Coconut cream is the best ever.
เนี่ย
Oh my God. It's the best ever.
เค้ก เค้กมะพร้าวนมสด
Mm.
Milk coconut Fresh milk coconut cake Happy Father Day
Amazing. Thank you.
Roger
<laughs>
มื้อนี้วันพ่ออเมริกา เพิ่นว่าเจ้าคือฮู้ว่า
Wow.
วันพ่ออเมริกาประเทศข้อย เอ้าข้อยเห็นใน Facebook เนาะ
Wow. Boy. Mm. Supply it up. Supply it up.
อร่อยมาก
Right mom. Yeah. Delicious. So delicious. Mm.
มักแห้งแต่ของหวานนี่พ่อใหญ่
Wow.
เอฟ ซี แฟนคลับก็เป็นห่วงเจ้าเด้อ ย้านเจ้าป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ เบาหวานความดัน คนไทยเฮาอายุมากเรื่องอาหารการกินระมัดระวัง ชิ้นเดียวบ่พอเนื่องเพิ่นว่าเพิ่นต้องการอีกหนึ่งชิ้นพี่น้อง อ้าวมื้อนี้
I worked hard, I worked hard this morning.
โอเค Happy Father Day
Yeah. You can have cake too, Mom.
โอเค
There's, here's cake for you too, okay?
โอเค
Okay, okay.
No worry Roger
Put that in the refrigerator and keep it for later, okay?
โอเค
Come on. <laughs>
มื้อนี้เพิ่นทำเวลาจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นบ่มีเวลาเลย เจ้าอย่าเพิ่งไปอ่าไปตัดกล้วยก่อนข้อยเด้อมันหนักไดคืออันนั้นเพิ่นว่า อันเพิ่นสอนหมดมื้อบ่มีเวลาเบรกเลย ช่วงเพิ่นเบรกเพิ่นก็ฟ้าวมากินก่อนแล้วก็สิฟ้าวไปสอนอีก เห็นไหมถูกใจยามได้กินของมักของโปรดนี่ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ปิ้งขนมปังกินล่ะพี่ น้อง
I get a good, a good sugar rush, so I can teach one more class this morning.
ยังมองบ่ทันได้กินอยู่เป็นไงเราเจอไปสองยก เวียกบ่ทันแล้ว No hurry Roger. What time you teach?
One o'clock.
อ๋ออืมเพิ่นฟ้าวกินว่าเพิ่นมีสอนอีกบ่ายโมง
Um, my beautiful wife. Thank you, my beautiful wife.